สวัสดีครับ รอบเย็นนะฮะ ก็ FC สั่งอ้อยอู่ทอง ลังหนึ่ง3สายพันธุ์เลยนะครับ อู่ทองสุพรรณ1สุพรรณ50นะครับ แล้วก็ที่แบบที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันมีเศษใช่ไหม มีเศษแบบเนี้ย มีเศษแบบเนี้ย มีเศษแบบเนี้ยผมก็ไม่ตัดทิ้งนะผมแถมให้ไปนะครับ เนี่ยอย่างกันเนี้ย ก็3ข้อตา แบบนี้ นี่1ข้อตา นี่2ข้อตา นี่3ข้อตานะครับแบบนี้ผมก็จะแถมไปนะ เนี่ยครับ เนี่ย1ข้อตา2ข้อตา3ข้อตาเพราะว่าจะไม่ตัดทิ้งนะก็คือจะแถมให้ไปเลยเพราะว่าตัดไปมันก็เป็นเศษนะ เดี๋ยวดู เนี่ยครับ นี่ แล้วก็ส่วนไอ้อันที่แบบว่า เล็กมากๆเล็กมากๆเลยอะ ท่อนที่เล็กมากๆเลยผมก็จะใส่ไปนะ3ตาก็มี4ตาก็มีนะครับแล้วแต่นะครับ เมื่อกี้ผมตัดไว้ เนี่ยแบบเนี้ยเล็กมากก็จะมี1 2 3 4ก็4ข้อตานะครับ ถ้ามันเล็กๆมาก ก็อันนี้นี่ครับ ก็ตายังไม่อันนั้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราเพิ่งจะปอกมานะครับ เพิ่งจะลอกใบมาลอกใบมาเสร็จเราก็ มาตัด นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจผมจะทิ้ง เบอร์โทรกับ ID Line ไว้ ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ตาละ1บาททุกอย่างนะครับอู่ทอง1บาท สิงคโปร์1บาท เมอริชาร์ด1บาท แล้วก็สุพรรณ1บาทสุพรรณ50 1บาท นะครับ1บาททุกอย่างนะครับไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ทัก ID Line มาได้นะครับตอนนี้สุพรรณกับ สุพรรณ1สุพรรณ50อู่ทองนี่เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มออกแล้วอันนี้อย่างอันนี้ก็3ตา1 2 3 3ตาเหมือนกันนี่ก็3ตานะครับ เนี่ยท่อนใหญ่1 2 3 3ข้อตานะครับ โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมคลิป เนี่ย ก็เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม อันเนี้ยเพิ่งจะปอกใบกันมา แล้วก็มาตัดเลย นะครับล้างน้ำหน่อยแล้วก็ตัดเลยนะครับ ตาก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมคลิปนะครับ